เรื่องราวของเราสองคนเกิดขึ้นที่ทำงานของผมเองครับเป็นตอนที่ผมกำลังสัมภาษณ์เพื่อหาพนักงานใหม่เข้าบริษัทนะครับเริ่มเลยครับคุณบอกว่าคุณเป็นคนรักสุขภาพใช่ไหมครับโอ้โห รักสุขภาพเหลือเกิน
ใช่แล้วค่ะ เข้าฟิตเนสทุกวันทานแต่อาหารคลีนดูแลสุขภาพตั้งแต่เด็กแล้วล่ะค่ะ
โอ้ เหรอครับ
กินวิตามิน A ถึง Z เลยค่ะ
เอาเป็นว่าพี่จะเชื่อน้องแล้วกันนะครับโอ้มีวิตามินเต็มตัวกินจนตัวบวมเลยโอ้โห
ที่บ้านสอนมาดีค่ะ
โอ้เหรอ
ก็เลยเป็นคนสุขภาพดีตั้งแต่เด็กอะ
ขอโทษ
วิตามินสักชิ้นไหมคะ
น้องกินวิตามินแล้วกินควายมาครับเนี่ย
โอ้กินควายเป็นบางเวลาค่ะ
แน่ยังอุตส่าห์ตอบรับ
น้องเป็นคนจริงใจค่ะ
งั้นน้องไปรอป้ายหน้านะครับเอาคนต่อไป น้องบอกว่าน้องพร้อมจะทำงานทุกเวลาจริงๆเหรอครับ ด้วยสภาพนี้เนี่ยนะครับ
พี่ไม่เชื่อลองวัดดวงดูสิ
เสียงก็เย็นด้วย น้องบอกว่าน้องเป็นคน active เป็น working woman ด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าไม่เชื่อพี่จงดูภาพต่อไปนี้
โอ้มันจะกินไส้กูไหมเนี่ย อ้าวเฮ้ยไฟดับเฉยโอ้โหบรรยากาศกูน่าวิ่งมากเลย งั้นเราคุยแบบไฟดับๆก็ได้นะจ๊ะน้องจะว่าอะไรไหมถ้าเราจะคุยกันในบรรยากาศแบบเนี้ย
ไม่ว่า
หยองผีหลอกอ้าวมิติลี้ลับ
ที่นี่มีผีด้วยเหรอคะ หนูกลัวผีค่ะ ผีอยู่ไหนคะ
กลัวผีกูกลัวมึง
ผีอยู่ไหน มันอยู่ไหนคะ หนูกลัวผีค่ะ มันอยู่ไหน
ก็ มึงนั่นแหละผี
ไหนคะ
มึงนั่นแหละผีไม่รู้ตัวอีกเหรออีผี
หนูกลัวผี
StudioFun ภูมิใจเสนอ ออฟฟิศสะกิดรักให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร สัมภาษณ์มาตั้งหลายคนไม่เจอคนถูกใจเลยครับจนกระทั่งมาเจอเธอคนนี้เจอปั๊บผมยิ้มเลยครับยิ้ม คุณก้อยไม่เกี่ยงเรื่องงานหนักใช่ไหมครับเงยยิ้มต่อครับ
ค่ะ
อุ้ยโดนสวยไม่พอยังอึดถึกทนด้วย กิริยาท่าทางเหมือนนางในฝันนี่มันแม่ของลูกชัดๆเลยเงยกิริยามารยาทสุดยอด
ทุย
มีทุยด้วย ทุยไม่พอมีเคี้ยวลิ้นอีกนั่น เอามีเสลดด้วยเสลดหางวัวแล้วก้อยก็ได้มาทำงานที่เดียวกับผมและในความที่ผมเนี่ยเป็นคนสอนงานก้อยเลยทำให้เราสองคนเนี่ยสนิทกันมากขึ้นครับเดี๋ยวก้อยเข้าไป login ตรงนี้นะเสร็จแล้วก็พิมพ์ข้อความทั้งหมดที่พี่บอกไป
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ส่งเมลมาให้พี่นะเนี่ยโอเคไหมโชคดีมากนะที่พี่มาสอนก้อยเนี่ยพี่เป็นคนไว้ใจได้ใครก็บอกอย่างนี้
ค่ะ เย โอ้โฮ
ก็โชคดีมากพี่ไม่คิดอะไรเลยนอกจากหื่นอย่างเดียว กูดมอย่างเดียวเลยดมอย่างเดียวดมไม่พอสายซอกคอด้วยเลยอุ้ยพี่ไม่คิดอะไรเลยแค่หื่นหื่นอย่างเดียวกูไม่ได้คิดอะไรเลยกูหื่น
เยอะ โอ้โฮ
ยิ่งนานวันผมยิ่งเห็นความขยันและความน่ารักของก้อย ก้อยเป็นคนขยันทำให้ผมรู้สึกชื่นชมและรู้สึกดีกับก้อยโดยไม่รู้ตัวนะครับโดยเฉพาะวันนี้วันที่ก้อยนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยท่าขายาวขาวดีมืดค่ำอย่างนี้ยังไม่กลับบ้านอีกน่ารักอะไรขนาดนั้นและต้องเอาใจด้วยการเสิร์ฟกาแฟ ดื่มกาแฟหน่อยสิจ๊ะก้อยพี่ชงไว้ให้เมื่อเช้านี่เองทิ้งไว้นานจนลืมแค่เมื่อเช้าเอง
ขอบคุณนะคะ
โชคดีที่ไม่ยกซดไม่งั้นท้องเสียแน่
ก้อยทำอีกนิดเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะค่ะกลับบ้านดึกได้ก้อยสบายมาก
อ๋อเหรอจ๊ะ พี่ดีใจมากที่พี่คัดคนมาทำงานไม่ผิดเนี่ยตัดสินใจถูกจริงๆเลยพี่นึกแล้วว่าก้อยจะเป็นคนขยันอย่างที่พี่ตั้งใจและคิดเอาไว้สิครับ ผู้หญิงแบบก้อยนี่สิหามานานแล้วเหมาะกับบริษัทเรามากเลยทีเดียวเชียวเย้ คอหักต่อหน้าต่อตาเอาคำชมของกูคืนมา มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกเห็นอกเห็นใจและรู้สึกดีกับก้อยมากกว่าเดิมก็คือเหตุการณ์ในวันนั้นครับวันที่ก้อยเข้ามาโดนติเรื่องเอกสารนะครับผมต้องใจเย็นๆครับผมบอกตัวเองว่าต้องไม่ระเบิดอารมณ์ใส่ก้อยต้องไม่ทำ ก้อยรู้ไหมครับว่าก้อยทำผิดหมดเลยครับ
เพื่อนที่ดีต้องเผือก
ชมรมเช้าเผือก
ไม่เผือกไม่รุ่ง
อาจจะผิดเยอะนะครับแต่โชคดีที่เจอพี่เพราะพี่เป็นคนใจเย็นครับ รู้ไหมว่ากูใจเย็นมากทำอย่างนี้งานก็พังหมดสิวะแล้วอย่างนี้จะไว้ใจทำต่อได้ยังไงกันเจ๊งหมดแน่เจ๊งแน่ๆเลยนี่ถ้าไม่ใจเย็นแล้วก็โดนกัดคอแม่งแล้วโว้ยเครียดเครียดไว้เสียหายมากรู้ไหมถ้าทำต่อไม่ได้ก็ออกไปเลย ตุ่มโมโหกูแตก คือโชคดีนะครับพี่เป็นคนใจเย็นมากๆเลยเอาเป็นว่าพี่แค่ตักเตือนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไปลองปรับดูนะครับ เป็นไบโพล่าหรือเปล่าว่าอารมณ์กูเนี่ย เฮ้ยมีใครไปว่าอะไรก็จะบ่อน้ำตาแตกอย่างนั้นนะ
มึงนั่นแหละด่ากูเต็มเต็ม
ยังกูเหรอ
ทำไมดุอย่างนี้
เพื่อนชอบชมว่าพี่ดุเหมือนหมาเลย
เอาตะกร้อครอบปากหน่อยสิ
โอ้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าไม่ได้เห็นน้ำตาของก้อยทำให้ผมเนี่ย หลงรักก้อยเขาเต็มเป่าเลยล่ะครับ ผมหลงรักเธอเข้าแล้ว ผมขำที่ผมหลงรักก้อยกูอารมณ์ไหนเนี่ยแม่งรักเขาก็เสือกขำเลยไปต่อไม่เป็นเลยแล้วจะบอกก้อยยังไงว่ารักเธอละทีนี้แล้วมีอยู่วันหนึ่งก็มีไอ้เบื้อกตัวหนึ่งโผล่เข้ามาในกล้อง
ได้ข่าวว่าว่างแฟนใช่ไหมครับจะมาจีบน้องก้อยเหนื่อยไหมครับ
ก็ทำงานนี่ค่ะไม่ได้นั่งเฉยๆ
พี่เห็นน้องก้อยทำงานทั้งคืนพี่ลงทุนทุบกระปุกออมสินเพื่อซื้อขนมอร่อยอร่อยมาฝากกินเยอะๆนะครับมันแทนมาจากใจของพี่อุตส่าห์ทุบกระปุกออมสินนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่งกระจอกมากอุตส่าห์ทุบกระปุกออมสินมาปาดหน้าเค้กกูเนี่ยกูทนไม่ไหวแล้วโปรดสังเกตที่แก้มถ้าแก้มสั่นแปลว่าโกรธโกรธมากมันเป็นใครมาปาดหน้าถึงในบริษัทเราหยามแล้วขนาดนี้แดกหัวแม่งนี่ไหมเนี่ยเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันเหมือนแรงกระตุ้นให้ผมทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะครับ อยู่เฉยอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับ ต้องไปบอกความในใจกับก้อย แล้วต้องพิมพ์ความในใจบอกกับก้อยในวันนี้เลยเดี๋ยวหมาคาบไปแดกมันไม่ได้มาเฉยๆด้วยมันทุบกระปุกออมสินมาเลยเฮ้ยปล่อยไว้ไม่ได้ วันนี้จ๊ะก้อยไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมพี่ถึงแชทมาคุยกับก้อย พี่ก็แค่อยากจะบอกความในใจกับก้อยนะครับพี่มีเรื่องสำคัญที่จะบอกก้อยก็อย่าบอกใครนะคือพี่จะชวนก้อยไปเลือกตั้งปีหน้าก้อยจะไปไหมไปเลือกตั้งปีหน้า
เฮ้ย แค่นี้นะ
ครับโอ้เตรียมคำพูดมาตั้งนานสุดท้ายทำได้แค่นี้ชวนก้อยไปเลือกตั้งปีหน้า
โอ้ยเขารู้กันทั้งที่ทำงานเลยนะว่าพี่จอร์ดอะคิดอะไรกับแกแล้วก็ไม่รู้จริงอะ ฉันก็ว่าเขาก็ปกตินะ ปกติบ้าอะไรเล่าเขาดมหัวแกไส้ซอกคอแกแกไม่รู้ตัวเลยเหรอ ตอนไหนวะอุ้ยเส้นลึกแกคิดมากไปหรือเปล่า ไม่ได้คิดมากเห็นกับตาเขาดมหัวแกเขาดูแลฉันจริงแต่เขาก็ซื้อของมาฝากพวกแกเหมือนกันนะซื้อฝากทุกคนเลยเห็นปะซื้อฝากกูลูกเดียวเนี่ยกูต้องหยอดน้ำกินน่ะเอ้าแต่ก็มีน้ำใจไม่ใช่เหรอ น้ำใจน้อยไปนิดนึงส่วนของแก พี่จอร์ดก็เหมาเซเว่นเลยที่ไหนหันดูข้างหลังดิ หลักฐานคาตาทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเดี๋ยวตบคว่ำเลยอีนางเอกกูก็ถือซาลาเปาอยู่เนี่ยไม่กล้ากินกลัวหมด
เมื่อทุกคนรับรู้ว่าผมคิดอะไรกับก้อยและเมื่อก้อยก็รับรู้ว่าผมรู้สึกยังไงกับก้อย ในที่สุดวันที่ผมรอคอยก็มาถึงครับ วันนี้วันดีเดย์วันบอกความในใจ ต้องบอกไปให้หมดนี่อมพระมาด้วยแก้มตุ๋ยมาเลย เรื่องไงดีวะ งานเยอะเหรือก้อย
อ้าวก็สั่งให้ทำเองไม่ใช่เหรอ
ใช่สั่งให้ทำเอง ยิ้มแบบบาดใจมากเลยสั่งเขาทำแล้วดันไปถามเขา
นี่
ไงต่อดีแวะ ให้พี่ช่วยทำไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะก้อยทำคนเดียวก็เสร็จ
ครับพี่เข้าใจฮะแต่พี่อยากจะช่วย และอยากจะดูแลก้อยในทุกๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องหัวใจพี่ขอดูแลก้อย จะได้ไหมอ่ะ นั่นอึ้งกิมกี่ซีเซ็กชายเลยเป็นไงเจอดอกนี้เข้าไปเสร็จแน่นอนขอดูแลหัวใจ สุดท้ายแล้วผมก็ได้ทำในสิ่งที่หัวใจผมต้องการและผมขอสัญญานะครับว่าผมจะดูแลและรักผู้หญิงคนนี้เพียงคนเดียวตลอดไปผมขอสัญญาจากหัวใจครับ แต่ว่าหนังยังไม่จบแค่นี้นะครับยังมีต่ออีกนิดนึง อ๋อพี่ดูโปรไฟล์น้องแล้วดีมากเลยครับการศึกษาก็ดีความรู้ก็มีที่สำคัญน้องยิ้มแล้วน่ารักมากยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยน่าดีมากเลยครับน่ารักจังเลยเหมาะกับบริษัทเรามากเลยล่ะครับเห็นกี่ทีก็สดชื่นหัวใจน่ารักอย่างนี้พี่ชอบมากเลยทีเดียวว้าว โอ้โหน่ารักจังเลยว่าไหมล่ะก้อยดูดิเหมาะกับบริษัทเรามากสังคมเราต้องการแบบนี้ใช่ไหมว่าไงจ๊ะก้อย หน้าอย่างนี้ต้องถือมีดลงปักคอกูแล้วล่ะ คือก้อยคิดอะไรหรือเปล่า
เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นยังไงรอติดตามชมนะคะ
ก้อยไม่คิดอะไรมากใช่ไหมพี่สัมภาษณ์งานตามปกติเนอะก้อยเข้าใจพี่ไม่คิดมากใช่ไหม
ก้อยเข้าใจก้อยไม่คิดมากหรอก ก้อยใจกว้าง
เอือกเงี้ย นั่นไงเจอแฟนดีแฟนใจกว้างแฟนไม่ว่าโชคดีของจอร์จที่สุดแล้วจอร์จ เซ็นเซอร์ครับเดี๋ยวรับกันไม่ได้ แต่ขอบคุณมากนะครับที่มางานของเราสวัสดีครับโอ้โหเดี๋ยวขอไปซ่อมหน้าแป๊บหนึ่งโอ้ยยังเจ็บกรามอยู่เลย โอกาสเดียวที่จะเปลี่ยนตัวคุณเจ้าสาวให้เป็นนางเอกเกาหลี และเปลี่ยนคุณสามีให้เป็นกงยูโทรเลย 0898968988 และประกันความฮาและให้เสียงโดยพันธมิตร